สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับผมบ่าวป่าไม้ เหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ก็จะมี ประเด็นเนื้อหาสาระที่มาคุยกับพ่อแม่พี่น้องเรื่องการขุดล้อมต้นไม้หรือว่าการเข้าไปเก็บหาตอไม้แปลกๆนะครับ มาสำหรับขายก็ดีหรือว่าเอามาไว้จัดสวนนะครับ หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ว่ามันสามารถทำได้แค่ไหนถูกผิดกฎหมายบ่นะครับ สำหรับประเด็นเรื่องการ เข้าไปขุดล้อมต้นไม้หรือว่าเก็บหาตอไม้นะครับ เราต้องมาแยกแบบนี้นะครับพี่น้องครับว่า ตอไม้ที่ เฮาเข้าไปเก็บหาหรือว่าต้นไม้ที่เฮาจะเข้าไปขุดล้อมเนี่ยนะครับ เฮาต้องมาดูว่ามันมีชื่อเป็นไม้หวงห้ามตามกฎหมายป่าไม้ที่เขากำหนดเอาไว้บ่นะครับอันดับแรกนะครับเฮาต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ อันดับที่สองนะครับพี่น้องต้องมาเบิ่งตรงบริเวณที่ดินที่เฮาเข้าไปขุดล้อมต้นไม้นะครับหรือว่าเก็บหาตอไม้เนี่ยนะครับ ว่ามันมีสถานะทางกฎหมาย แบบใดนะครับถ้าบริเวณที่พ่อแม่พี่น้องเข้าไปขุดล้อมต้นไม้หรือว่าเก็บหาตอไม้เนี่ยนะครับ มีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยเช่นพวกโฉนดนสสามนสสามขอพวกเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องสามารถขุดล้อมต้นไม้ได้เลยนะครับหรือว่าเก็บหาตอไม้นะครับเอาออกมาขายหรือว่าเอาไปแต่งสวนนะครับของเฮาได้เลยโดยบ่ต้องขออนุญาตนะครับ แต่ว่าถ้าที่ดินที่เฮาเข้าไปขุดล้อมต้นไม้พ่อแม่พี่น้อง มันเป็นที่ดินที่ยังบ่มีการออกเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับเช่นเป็นที่สาธารณประโยชน์พวกเนี้ยนะครับ ถ้าต้นไม้ที่เฮาขุดล้อมเนี่ยนะครับหรือเก็บหามีสภาพเป็นตอเนี่ย มันมีชื่อเป็นไม้หวงห้ามตามกฎหมายป่าไม้เนี่ย ถ้าพี่น้องเขาไปขุดล้อมหรือเก็บหาเนี่ย นะครับ โดยบ่ได้รับอนุญาตเนี่ยพ่อแม่พี่น้องจะมีความผิดฐานทำไม้หวงห้ามโดยบ่ได้รับอนุญาตนะครับ ถ้าเป็นที่ป่าสงวนเนี่ยนะครับ บ่ว่าจะเป็นไม้หวงห้ามหรือบ่เป็นไม้หวงห้ามพ่อแม่พี่น้องจะเข้าไปขุดล้อมหรือว่าเก็บหาตอไม้ที่อยู่ในบริเวณป่าสงวนโดยพลการเนี่ยบ่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องจะผิดฐานทำไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติทันทีเป็นหยังมันถึงผิดเพราะว่า นิยามคำว่าทำไม้เนี่ยนะครับพี่น้อง คำว่าทำไม้ตามกฎหมายป่าไม้เนี่ยมันบ่มีแค่เฉพาะการไปตัดไปฟันไปเลื่อยไปถาก แค่นั้นนะครับ การขุดการล้อม หรือการเคลื่อนย้ายต้นไม้นะครับ ออกจากบริเวณ ที่ดิน ที่เป็นป่าตามกฎหมายป่าไม้เนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นการทำไม้ นะครับผมฉะนั้นเวลาพ่อแม่พี่น้องเขาไปขุดล้อมต้นไม้ก็ดีหรือว่าไปขุดเอาตอไม้ ออกจากบริเวณที่ดินที่มีสถานะเป็นป่าตามกฎหมายป่าไม้หรือว่าป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยนะครับ อ่ามันถึงมีความผิดตามกฎหมายนะครับฉะนั้นเวลาพ่อแม่พี่น้องนะครับมี คนว่าจ้างให้เขาไปขุดล้อมต้นไม้หรือว่าเฮาเห็นต้นไม้มันงามแล้วเฮาอยากขุดล้อมมาแต่งสวนนะครับหรือว่าเอามา ปลูกไว้ในที่เฮาเนี่ยเฮาก็ต้องดูนะครับว่าไม้ประเภทนั้นมันมีชื่อเป็นไม้หวงห้ามบ่นะครับแล้วที่บริเวณที่เฮาจะเข้าไปขุดน่ะเขามีเอกสารบ่ถ้าเป็นที่บุคคลอื่นก็ต้องสอบถามเขาให้ได้รายละเอียดนะครับว่ามันมีโฉนดมีนสสามบ่นะครับถ้ามันบ่มีนะครับผมแนะนำว่าอย่าเข้าไปขุดล้อมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าถ้าเจ้าที่เขา ตรวจเจอเนี่ยเขาสามารถดำเนินคดีตามกฎหมายกับเขาได้นะครับนี่แหละครับก็เอา เนื้อหาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องการขุดล้อมต้นไม้หรือว่าการเก็บหา ตอไม้นะครับที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง จะได้ บ่ไปกระทำผิดกันนะครับพี่น้องท่านใดเขามาชมคลิปถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์มีเนื้อหาสาระก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับผมก็จะเอาข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้ ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันนี่แหละครับมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับหรือว่ามีระเบียบใหม่ๆของกรมป่าไม้ออกมานะครับที่เกี่ยวข้องกับ ด้านป่าไม้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับมื้อนี้คงมีเพียงแค่นี้สวัสดีครับ